คาลิปโซ่ กรุงเทพเนี่ยนะครับคือโรงละครนะครับหรือที่เรียกว่าคาบาเร่โชว์คาลิปโซ่ กรุงเทพนั้นในที่สุดเนี่ยนะครับได้มีการออกประกาศบนหน้าเพจขึ้นมานะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาว่าในที่สุดนั้นถึงคราวจำเป็นแล้วที่จะต้องมีการปิดกิจการ แล้วก็ไม่สามารถที่จะนำเสนอเรื่องของโรงละครคาลิปโซ่ กรุงเทพได้อีกต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับบริษัท New Calypso กรุงเทพ Entertainment จำกัดนี่เป็นชื่อเต็มของเขานะฮะซึ่งก็ให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของโรงละครนะครับคือให้วิธีของการบริหารการจัดการโรงละครชื่อดังที่มีชื่อว่าคาลิปโซ่ กรุงเทพนะครับ คาลิปโซ่ กรุงเทพเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับอยู่กับเมืองไทยมาเนี่ยนะครับ33 ปี 3 ทศวรรษ อยู่มานานมากครับ อยู่ตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งซะด้วยซ้ำไปนะฮะ 33 ปีของทางด้านโรงละคร ซึ่งถือว่าเป็นโรงละครแห่งแรกในกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยเมื่อ 33 ปีที่แล้ว ผมถึงบอกไงครับว่ามันเป็นธุรกิจที่อยู่มานานมาก แล้วก็เป็นธุรกิจที่เข้ามาในยุคแรกๆเลยนะครับ ที่พฤติกรรมการชมนะฮะหรือความเข้าอกเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโรงละครเนี่ยคนไทยในยุคนั้นเนี่ยนะครับอาจจะยังรู้สึกเป็นเรื่องที่ใหม่มาก ถ้าเป็นต่างประเทศอาจจะเรียกว่า play นะครับ play ไปดู play กันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าแน่นอนครับ อย่างเช่นคนที่อยู่เมืองนอกเมืองนานะครับ คนไทยที่อยู่ในต่างประเทศอย่างเช่นนิวยอร์กเนี่ยก็ชอบไปดูบรอดเวย์ใช่ไหมเขาเรียกว่าโรงละครเพลงบรอดเวย์เป็นต้นนะครับ ซึ่งตอนนี้บรอดเวย์ที่นิวยอร์กนั้นก็ต้องปิดยาวไปจนกระทั่งถึงอาจจะถึงสิ้นปีซะด้วยซ้ำไปนะครับ บริษัท New Calypso กรุงเทพ Entertainment นี่นะครับได้บอกว่าโรงละครคาลิปโซ่ กรุงเทพเนี่ยจำเป็นแล้วนะฮะและในที่สุดก็ถึงการตัดสินใจของผู้บริหารของบริษัทนี้ทั้งหมด โดยการยกเลิกการแสดงคาลิปโซคาบาเร่นะครับในวันที่ 14 ตุลาคม ก็คือเมื่อวานนะครับเนื่องจากว่าอะไรฮะเหตุผลที่นั้นคาลิปโซเอนเตอร์เทนเมนต์เขาให้ไว้ก็คือว่าไม่สามารถที่จะพยุงธุรกิจให้ฝ่าวิกฤตโควิด-19 ไปได้ เขียนชัดๆเลยนะไม่สามารถพยุงประคับประคองธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการบันเทิงในประเภทของโรงละครเนี่ยแห่งแรกของกรุงเทพมหานครเมื่อ 33 ปีที่แล้วเนี่ยไปต่อได้จากวิกฤตของโรคระบาดโควิด-19 นะครับแล้วก็ยังต้องให้เหตุผลเพิ่มเติมฮะว่าโรงละครคาลิปโซ่ กรุงเทพเนี่ยขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะที่ให้การสนับสนุนไปชมกันนะครับโดยมาชมหรือพาเพื่อนฝูงนะหรือว่าพานักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาชมการแสดงนะฮะส่วนใหญ่แล้วโรงละครที่เรารู้จักกันนะครับในยุคสมัยใหม่ทุกเนี้ยเป็นคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะเอาประเภทของละครที่อยู่ในทีวีใช่ไหมครับแล้วก็มีเพลงประกอบละครใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็มาตั้งเป็นโรงละครเพลง โรงละครเพลงประกอบละครนี้เป็นต้นถูกไหมครับล่าสุดเนี่ยที่มีในบ้านเราก็คือที่ไหนฮะเอสพลานาดนะครับที่ก็เรียกเป็นโรงละครแห่งหนึ่งที่อยู่ตรงนั้น อันนี้ก็เป็นของคนรุ่นใหม่ ซึ่งก็จะเอาเพลงนะครับเพลงประกอบละคร หรือว่าเพลงประกอบทีวีเนี่ยมาเล่น แล้วก็มีเอาดาราที่เคยเป็นละครเนี่ยมาเต้นร้องเล่นเต้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับในยุคสมัยหนึ่งเนี่ยนะครับ คนที่จะดูละครเพลงได้หรือคนที่จะดูโรงละครได้เนี่ยนะครับ จะต้องเป็นคนที่เคยไปเรียนเมืองนอกเมืองนาแล้วกลับมาเพราะมันเป็นวัฒนธรรมจากต่างประเทศในยุคสมัยนั้นนะครับและเมื่อ33ปีที่แล้วที่กลับเราย้อนกลับไปดูเนี่ยนะครับถือว่าเป็นธุรกิจที่บุกเบิกในสมัยนั้นเป็นแรกๆเลยเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าใจในการฟังเกี่ยวกับเรื่องของโรงละครเนี่ยจะต้องเป็นคนอย่างที่ผมบอกไปไงครับว่าอาจจะต้องเคยไปอยู่เมืองนอกอาจจะต้องเคยรู้จักมาก่อนปกติแล้วเนี่ยนะครับโรงละครในบ้านเราก็มีอยู่หลายแห่งหลายยุคหลายสมัยซึ่งโรงละครในสมัยบ้านเราของกรุงเทพมหานครยุคแรกๆก็จะเป็นการแสดงพวกประเภทโขนอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เป็นโรงละครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการเอาละครมาเล่นจริงๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้การตัดสินใจตรงนี้ที่ปิดตัวลงเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าวิกฤตโควิด -19 เนี่ยนะครับได้ส่งผลให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับเสียหายอย่างสิ้นเชิงและใช้คำนี้ได้ฮะดูจากจำนวนของนักท่องเที่ยวที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ล่ำๆจะแตะ40 ล้านเนี่ยนะครับวันนี้ทำไปทำมาเนี่ยจนถึงนาทีนี้ประเมินได้เนี่ยอาจจะเหลือแค่6 ล้านเท่านั้นเองคือหายไปไม่ต่ำกว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับธุรกิจของโรงละครที่อยู่มาได้เนี่ยก็อยู่มาได้จากเรื่องหนึ่งปากต่อปาก บอกกันไป 2 เพื่อนพามาดูเพราะเพื่อนคนนั้นเนี่ยอยากจะพาเพื่อนชาวต่างชาติที่เคยไปใช้ชีวิตด้วยกันเคยไปเรียนด้วยกันเนี่ยมาดูโรงละครที่นี่นะครับ3สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือว่าพักหลังธุรกิจโรงละครเนี่ยก็จะต้องปรับวิธีในการที่จะหารายได้จากลูกค้าโดยเอนเป้าไปหากลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติทั้งสิ้นซึ่งก็แน่นอนครับว่าธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของโรงละครและประสบความสำเร็จโด่งดังเนี่ยก็มาจากทางด้านของทวีปอเมริกานั่นเองครับซึ่งสหรัฐอเมริกาอย่างเช่นที่บรอดเวย์ก็ถือว่าเป็นโรงละครเพลงที่ชื่อดังของโลกแล้วก็ติดตำนานระดับโลกไปแล้ว ในของยุโรปก็มีเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สหราชอาณาจักรหรืออังกฤษเนี่ยนะฮะก็จะมีการนำเอาโรงละครเนี่ยมาทำเกี่ยวกับละครเพลงเช่นเพลงของวอลต์ดิสนีย์ชื่อดังซีรีส์ดังๆที่เป็นการ์ตูนของดิสนีย์เป็นต้นนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า เขาก็ประคับประคองตัวเขาเองแล้วตั้งแต่เกิดการล็อกดาวน์ในเมษายนนะครับก็มีการประคับประคองแน่นอนครับเจอเกี่ยวกับเรื่องของพรบการปิดบ้านปิดเมืองเกิดขึ้นก็ไม่สามารถให้บริการได้ถึงแม้ว่าจะมีการผ่อนคลายออกมาแล้วก็ตามแต่ท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นไหมครับว่านักท่องเที่ยวก็ยังไม่สามารถเดินทางเข้ามาได้ด้วยมาตรการที่มีการปิดน่านฟ้าอยู่และก็ยังแน่นอนครับว่ายังไม่อนุญาตให้เป็นลักษณะประเภทนักท่องเที่ยวเข้ามา ส่วนใหญ่จะเป็นนักเดินทางหรือเป็นนักธุรกิจที่จะอนุญาตให้เข้าช่วงหลังจากวันที่ 25 ตุลาคมไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโมเดลอย่างนี้ การแสดงที่เป็นวิชาชีพอย่างนี้นะครับได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับจริงๆแล้วธุรกิจอย่างเช่นโรงละคร โรงละครเพลงโรงภาพยนตร์หรือจะพูดในภาพรวมคือโรงมหรสพทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวข้องกับการที่มีคนจำนวนมากนั่งอยู่ในที่ที่เดียวกัน และเป็นสถานที่ปิด ระบบการหายใจหรือ air condition ก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่เกิดการถ่ายเทแบบชนิดที่โปร่งโล่งนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนกันที่ธุรกิจคาลิปโซคาบาเร่กรุงเทพเนี่ยนะครับจะต้องจาก ชาวกรุงหรือว่าประเทศไทยไปนะครับสำหรับโครงการโทษนะฮะโรงละครคาลิปโซคาบาเร่กรุงเทพเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าตกลงเนี่ยอยู่ที่ไหนกันแน่แรกๆท่านผู้ชมรู้จักโรงแรมเอเชียไหมฮะ ใครรู้จักโรงแรมเอเชียยกมือขึ้นครับใครรู้จักครับโรงแรมเอเชียอยู่ตรงไหนของกรุงเทพอ่ะถ้าคำถามแรกเราบอกว่ารู้จักไหมคาลิปโซ่กรุงเทพบอกหลายคนบอกไม่รู้เลยนะแต่ถ้าบอกว่ารู้จักไหมครับโรงแรมเอเชียอยู่ตรงไหนของกรุงเทพครับอ่ะยกมือหน่อยส่งกันมาหน่อยครับอยากรู้ครับรุ่นเดียวกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าโรงละครนะคาลิปโซ่กรุงเทพเนี่ยครั้งแรกที่เข้ามาเปิดในเมืองไทยเลยนะ อยู่ที่โรงแรมเอเชียกรุงเทพ อยู่ที่โรงแรมเอเชียกรุงเทพซึ่งเปิดขึ้นในปี 2531 นะก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2531 เป็นต้นมานะครับ นั่นคือโรงแรมเอเชียเป็นที่แรกหลังจากนั้นก็อยู่มาได้สักพักหนึ่งนี่นะครับเริ่มใหญ่โตมากขึ้นหาจุดขายเปลี่ยนใหม่ขึ้นนักท่องเที่ยวเดินเข้าทางเข้ามามากขึ้นนะครับก็เลยมีการตัดสินใจเนี่ยนะฮะย้ายจากตรงบริเวณโรงแรมเอเชียเนี่ยครับไปอยู่ที่ตรงไหนทราบไหมฮะเอเชียทีคริเวอร์ฟรอนต์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหลายคนอาจจะไม่รู้เลยนะครับว่าคาลิปโซ่กรุงเทพเนี่ยตกลงย้ายไปอยู่ที่เอเชียทีคริเวอร์ฟรอนต์ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะแล้วในที่สุดตรงนี้แหละครับที่เป็นที่สุดท้ายที่นึกไม่ถึงเลยครับว่าธุรกิจจะต้องปิดตัวลงที่ตรงนี้เนื่องจากว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปส่วนทางด้านของเอเชียทีคริเวอร์ฟรอนต์ท่านผู้ชมก็ทราบดีนะครับว่าเขาก็ปิดตั้งแต่ช่วงล็อกดาวน์จนมาถึงขณะนี้แล้วใกล้ว่าเร็วๆนี้กำลังจะกลับมาเปิดให้บริการกับเรือลำใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับก็เลยเนี่ยครับทำให้ไม่มีคนเข้าไปเพราะฉะนั้นก็จะแบกรับต้นทุนได้อย่างไรที่ก็ยังเช่ากันอยู่ นักแสดงที่เป็นนักแสดงวิชาชีพเกี่ยวกับเรื่องของละครเพลงก็ไม่สามารถจะแสดงให้กับท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวได้เลยนะครับนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นประวัติของทางด้านคาลิปโซคาบาเร่นะฮะตั้งอยู่ที่โรงแรมเอเชียตรงราชเทวีนะฮะตรงราชเทวีเป็นครั้งแรกและก็ย้ายไปเอเชียทีคริเวอร์ฟรอนต์นะครับตรง ถ้าจำไม่ผิดแยกอะไรนั้นจำไม่ได้แล้วนะฮะเสร็จแล้วก็เจอเรื่องของวิกฤตโควิดเพราะฉะนั้นธุรกิจก็เลยปิดจบไปเลยนะครับเป็นอันว่าคาลิปโซ่กรุงเทพไม่มีอีกต่อไปในกรุงเทพมหานครแล้วก็แผ่นดินไทยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ากันนะครับการปรับตัวก็ต้องเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าจนแล้วจนเล่าปรับแล้วปรับอีกนะปรับจนไม่รู้จะปรับยังไงโอกาสไม่เปิดเลยทั้งในระยะกลางสั้นและยาวก็จำเป็นครับที่จะต้องตัดสินใจอย่างนี้เกิดขึ้นนะฮะภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ามอบตัวนะครับนะฮะ